ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
นะ ข้อใดเป็นสารบริสุทธิ์นะข้อแรกกอไก่ทองคำขาวก็เป็นไอ้ทองขาวเป็นสารละลายเสร็จแล้วใช่สารบริสุทธิ์ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่ป่ะเออ นี่ไง สารละลายอยู่นี่ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ ผิด นะมาดูน้ำเชื่อมไอ้ตัวน้ำเชื่อมเนี่ยเป็นสารละลายเรารู้อยู่แล้วจริงปะน้ำกับน้ำตาลลงเป็นน้ำเชื่อมใช่ไหมครับตัวคอนกรีต ตัวนี้นะเป็นสารเนื้อผสมแน่ๆอยู่แล้วนะแต่เราเราเรามันผิดกอไก่ไปแล้วไง ผิดตัวแรกแล้วไงต่อมาโซเดียมโซเดียมเนี่ยเป็นธาตุ ซึ่งธาตุนั้นสามารถจัดเป็นสารบริสุทธิ์ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราแบ่งออกมาเป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลายแล้วเนี่ยไอตัวสารบริสุทธิ์ตัวเนี้ยจะแบ่งไปได้เป็นธาตุแล้วก็สารประกอบอีกรอบหนึ่งเออ ถูก ควันบุหรี่ไอตัวควันบุหรี่ตัวเนี้ยเป็นคอลลอยด์อะครับ อืมซึ่งคอลลอยด์เนี่ยไม่จัดเป็นสารละลาย คอลลอยด์ ผิด น้ำทะเลเป็นสารละลายเนื้อเดียวเนาะอ่า คอควายนะครับตอนนี้อ่า ทองแดงอากาศดินปืนทองแดงธาตุ ธาตุใช่สารบริสุทธิ์ไหมเมื่อกี้พี่บอก ใช่ใช่ป่ะ อากาศเป็นสารละลาย เพราะว่าอะไร อากาศเกิดจากการรวมกันของแก๊สหลายชนิดไนโตรเจนออกซิเจนเงี้ยที่หนูเรียนมา อืมแล้วก็ดินปืนเป็นสารเนื้อผสมไหมใช่เนี่ยตอบคอควายตอนนี้อืม ต่อมาดูงองูซิงองูข้อไหนผิดนะ เฮกเซนเฮกเซนเป็นสารประกอบ นะครับตัวเฮกเซนที่เป็นสารประกอบนั้นเนี่ยนะครับ สูตรเคมีเป็น ซี หก เอช สิบสี่ ซึ่งเนาะเป็นสารบริสุทธิ์ไหมใช่ ตัวฟิว ไอตัวฟิวตัวนี้ก็จะเป็นบิสมัท ตะกั่ว แล้วก็ดีบุกฟิวตัวนี้เป็นสารละลายนะครับตัวนี้อืม ลูกเหม็นลูกเหม็นนะครับหรือตัวแนฟทาลีน ซี สิบ เอช แปด นะสูตรมันเนี่ยนะ เป็นสารเนื้อเดียวไม่ใช่สารผสมเนี่ยผิดตรงตัวลูกเหม็นตอนนี้ดังนั้นแล้วนะข้อห้าสิบก็ตอบข้อคอควายนั่นเองครับ ข้อห้าสิบเอ็ดนะครับบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เนี่ยนะข้อความต่อไปนี้เนี่ยถูกกี่ข้อข้อที่หนึ่งสารเนื้อเดียวอาจเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารไม่บริสุทธิ์ก็ได้ข้อที่สองสารเนื้อเดียวเกิดจากสถานะเดียวรวมกันข้อที่สามสารเนื้อผสมบางชนิดสามารถเขียนสูตรเคมีได้ข้อที่สี่ สารสองชนิดรวมกัน โดยทางกายภาพจะได้เป็นสารเนื้อผสมนะครับตรงนี้อ่ะเขาถามว่าถูกกี่ข้อเราก็มาดูช้อยเลยเขาบอกว่าสารเนื้อเดียวอาจเป็นบริสุทธิ์หรือสารไม่บริสุทธิ์ก็ได้อันนี้ถูกถูกเพราะอะไรนะครับจากแผนผังไงครับว่าถ้าสารเนื้อเดียวนั้นเราต้องมองเห็นแล้วเป็น เนื้อเดียวนะครับและถ้าใช้นะครับ เป็นเกณฑ์เนี่ยนะครับตรงนี้เราก็จะแบ่งเป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลายซึ่งก็คือหรือพูดง่ายๆว่าสารบริสุทธิ์กับสารไม่บริสุทธิ์อ่ะเออตรงเนี้ยนะครับดังนั้นแล้วข้อหนึ่งเนี่ยถูกต้องนะครับข้อสองสารเนื้อเดียวเกิดจากสารสถานะเดียวรวมกันอันนี้ผิดแน่ๆเลยเพราะว่าอะไร เมื่อกี้เราบอกแล้วนี่ไงสารละลายก็เป็นสารเนื้อเดียวจริงปะ ไม่จำเป็นที่ต้องสถานะเดียวรวมกันเช่นเราบอกว่าสาหร่ายน้ำเชื่อมเนี่ย นะสารละลายน้ำเชื่อมเนี่ยก็คือเกิดจากการรวมกันระหว่าง น้ำตาล บวกน้ำปะ นี่ไง เออ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องสถานะเดียวกันเลย ข้อนี้ก็จะผิดแบบนี้ต่อมาเขาบอกว่าสารเนื้อผสมบางชนิดสามารถเขียนสูตรเคมีได้อันนี้ผิดเลยนะครับเพราะว่าสารเนื้อผสมนั้นเกิดจาก การรวมตัวกันของสารหลายๆชนิดอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามัน รวมจนอัตราส่วนเท่าไหร่แบบนี้ข้อนี้ผิดแน่ๆชัดเจนอยู่แล้วข้อสี่สารสองชนิดรวมกันโดยทางกายภาพจะได้เป็นสารเนื้อผสมนะครับข้อนี้ผิดดูง่ายๆเราบอกว่ารวมกันโดยทางกายภาพเนี่ยหมายความว่าเช่น เช่นละลายกันอย่างเงี้ย อืมก็ตัวอย่างเดิมอีกอะ ว่าน้ำเชื่อมนี่ไงน้ำตาลกับน้ำรวมกันโดยกายภาพคือเอามาละลายกันเนี่ย มันได้เป็นสารเนื้อเดียวไม่ใช่สารเนื้อผสมแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วข้อห้าสิบเอ็ดนะครับที่บอกว่าถูกกี่ข้อเนี่ยก็คือถูกแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวเท่านั้นแหละครับนะครับก็คือกอไก่นั่นเองนะห้าสิบเอ็ดก็ตอบข้อกอไก่นั่นเองนะครับ ห้าสิบสองโจทย์เป็นอย่างนี้น้องสามารถพอและอ่านโจทย์ก่อนได้นะครับ อืมเราก็บอกว่านักเรียนคนหนึ่งจัดสารออกเป็นสองกลุ่มดังนี้นะครับเขาบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งเนี่ยไอโอดีนเกลือแกงฟอสฟอรัสกลุ่มที่สองน้ำเชื่อมน้ำกะทิคอนกรีต นะครับ นักเรียนคนนี้เนี่ยนะครับใช้สิ่งใดเป็นเกณฑ์นะครับเราบอกว่าหนึ่งสถานะสองการนำไฟฟ้าสามความบริสุทธิ์สี่เนื้อสารทีนี้ถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ จะพบว่าอะไร เราพบว่านะครับ ใช้สิ่งใดเป็นเกณฑ์เราดูตามช้อยเลยนะครับอ่ะไอโอดีนเนี่ยสถานะเป็นอะไร ของแข็ง เกลือแกง ของแข็ง ฟอสฟอรัส ของแข็ง ถูกไหมน้ำเชื่อม ของเหลว น้ำกะทิของเหลวคอนกรีตของแข็ง อ้าว ถ้าใช้สถานะเป็นเกณฑ์มันต้องแบ่งขาดสิว่าอันนึงสถานะหนึ่งอีกอันนึงสถานะหนึ่งจริงปะอันนี้ก็ใช้สถานะไม่ได้ผิดแบบนี้ ต่อมาต่อมานะการนำไฟฟ้าเราก็ดูไอโอดีนไม่นำไฟฟ้า พี่จะสีแดงนะแทนการนำไฟฟ้าเกลือแกงไม่นำไฟฟ้า ฟอสฟอรัสไม่นำไฟฟ้านะครับน้ำเชื่อมนำไฟฟ้าไหมไม่นำน้ำกะทิไม่นำคอนกรีตไม่นำอ้าว ก็แบ่งได้ไม่ขาดอีกจริงปะเพราะว่าทุกตัวก็ไม่นำหมดอ่ะใช่ไหมหนู ต่อมา ความบริสุทธิ์นะครับความบริสุทธิ์ถ้าใช้ความบริสุทธิ์เป็นเกณฑ์นี่ไงแบ่งสารเนื้อเดียวเนี่ย เราก็จะพบว่า เอ่อ ความบริสุทธิ์ตัวนี้เนี่ยนะจะแบ่งได้เป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลายตัวเนี้ย เออ ถูกไหม ไอโอดีน เป็นไรเป็นธาตุนะเพราะฉะนั้นอ่าเราต้องรู้เพิ่มอีกนิดนึงว่าสารบริสุทธิ์ก็จะแบ่งไปเป็น ธาตุ แล้วก็ สารประกอบได้อีก อืม ตรงนี้ ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ดูเลยไอโอดีนเป็น ธาตุพี่จะสีม่วงนะเกลือแกงเป็นสารประกอบ ถูกไหม ฟอสฟอรัสเป็นธาตุ อ่าได้อยู่จะเป็นสารบริสุทธิ์ น้ำเชื่อมเป็น สารละลาย น้ำกะทิเป็น คอลลอยด์ คอนกรีตเป็น สารละลาย นะจริงๆน้ำกะทิเนี่ยมองเป็นสารละลายก็ได้อะจริงๆก็ตอบข้อคอควายแบบเนี้ยเออถ้ามองเนื้อสารเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่าอันนี้เนื้อเดียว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 เนื้อผสมอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ครับข้อนี้ช้อยที่ดีที่สุดก็คือตอบข้อคอควายนั่นเองว่า ใช้ความบริสุทธิ์เป็นเกณฑ์นะก็จะแยกสารได้สองกลุ่มตามช้อยตรงนี้ดังนั้นแล้วก็ห้าสิบสองก็ตอบข้อคอควายนะครับ สิบสามนะครับโจทย์เป็นอย่างนี้อ่ะพี่จะอ่านโจทย์ให้ฟังก็คือสารในข้อใดนะละลายน้ำแล้วเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากแดงเป็นน้ำเงินนะกอไก่ผงฟูผงซักฟอกน้ำยาเช็ดกระจก ขอไข่ น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำขี้เถ้านะครับน้ำอัดลมนะครับคอควายเกลือแกงน้ำตาลทรายโซดาแอช งองูน้ำมะนาวน้ำส้มสายชูสบู่นะครับทีนี้ เราต้องมาดูก่อนว่าสารใดก็ตามที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากแดงเป็นน้ำเงินเนี่ย เป็น เบสจริงปะ เอออ่ะก่อนจะไปดูตรงนี้เนี่ย มาทวนกันสักนิดนึงว่าในบ้านของเรามีอะไรเป็นเบสบ้างนะครับสารในบ้านที่มีสมบัติเป็นเบสเนี่ยนะ หนึ่ง ผงฟู นะครับหรือเรียกว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวเนี้ยผงฟู นะ สอง น้ำปูนใส นะก็เป็นสารละลายที่เป็นสารละลายของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ตัวเนี้ย สาม น้ำขี้เถ้า หรือเรียกอีกอย่างว่าด่างพลี ตอนนี้เขาจะใช้เป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้อืม สี่ โซดาซักผ้า หรือโซดาแอชตัวนี้ โซเดียมคาร์บอเนต ห้าโซดาแผดเผา หรือตัว โซดาไฟตัวนี้ นะเขาจะเรียกเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้ อืมอันนี้เบสนะ ทีนี้ดูกรดบ้างนะครับกรดที่พบในบ้านของเราเนี่ยนะครับตัวกรดที่พบเนี่ย พบอะไรบ้างนะครับก็จะพบพวกน้ำยาล้างห้องน้ำพวกเนี้ย อืม นะน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ยเออ ตัวเนี้ยแบบเนี้ยอ่ะ ข้อใดเป็นเบสบ้างใช่ป่ะจากที่โจทย์บอกผงฟูเป็นเบสไหมเป็น ผงซักฟอกเป็นเบสไหมเป็นนะครับตรงนี้เสริมความรู้ไปเลยว่าผงซักฟอกเป็นน้ำยาเช็ดกระจกนะครับน้ำยาเช็ดกระจกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอืม ก็ก็ก็จะเป็นเป็นในส่วนของอ่าเบสด้วยตัวนี้นะครับเออก็ตอบข้อกอไก่นี่แหละตอนนี้ นะครับพวกผลิตภัณฑ์ความสะอาดนะไม่ใช่ล้างห้องน้ำอ่ะเออเนี่ยก็เป็นเบสน้ำยาล้างห้องน้ำเป็นกรด น้ำขี้เถ้าเป็น เบสใช่ป่ะเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วน้ำอัดลมเป็นกรดนะครับเกิดจากเป็นสารละลายระหว่างน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็สารอื่นๆจริงป่ะ เออเกลือแกงเกลือแกงเป็นกลางนะอืม ไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส นะครับตอนนี้น้ำตาลทรายเป็นกลางนะโซดาแอชเป็นเบสเมื่อกี้ใช่ป่ะโซดาแอชหรือตัวของ โซดาซักผ้าตัวนี้เออ น้ำมะนาวเป็น กรดน้ำส้มสายชูเป็นกรด สบู่เป็น เบสนะครับเออดังนั้นแล้วเนี่ยข้อที่เป็นเบสทั้งหมดเนี่ยก็จะตอบข้อกอไก่นั่นเองครับดังนั้นแล้วข้อห้าสิบสามตอบกอไก่นะครับ ข้อห้าสิบสี่นะครับพี่จะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนโจทย์บอกบอกว่าทำการทดลองอย่างไรจึงจะทราบว่าของเหลวไม่มีสีสามชนิดเป็นน้ำน้ำส้มสายชูหรือน้ำเกลือนะครับกอไก่ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินแล้วนำของเหลวที่ไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสอีกสองชนิด ไปเผาในจานหลุมโลหะ นะครับ ข้อสองหาจุดเดือดทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสแล้วก็ชิมรส ข้อสามทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสแล้วนำของเหลวอีกสองชนิดที่ไม่เปลี่ยนแปลง นะกระดาษลิตมัสเนี่ยไปอุ่น ข้อสี่ ดมกลิ่นชิมรสและใช้กระดาษลิตมัสนะครับตรงนี้ทีนี้นะครับถ้าเราเจอโจทย์แนวนี้นะก็คือแนวในเรื่องของในห้องปฏิบัติการถ้าเราอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ย ห้ามสิ่งที่ห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามชิมรส นะครับ แม้ว่าเราจะรู้ก็ตามว่าสารมันมีน้ำส้มสายชูน้ำเกลือเนี่ยแต่ห้ามชิมรสเด็ดขาดเพราะการชิมรสนั้นเสี่ยงอันตรายมากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้น้ำส้มสายชูน้ำเกลือตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนที่กินได้หรือเปล่าแบบเนี้ยเออห้ามชิมรสข้อไหนมีชิมรสจะผิดทันที ก็คือขอไข่กับงองูเนี่ยผิดทันทีแน่นอนตรงนี้ ดังนั้นมาดูต่อมาอืม ข้อกอไก่ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินถ้าทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัว กระดาษลิตมัสเนี่ยจะมีสองสีจริงปะอธิบายนิดนึง สองสีได้แก่สีแดงกับสีน้ำเงินใช่ป่ะ สีแดงกับสีน้ำเงินสองสีแบบนี้อ่ะ ไอตัวน้ำเงิน ตัวแดงเอากรดมาหยดเวลาทดสอบกรดก็หยดทั้งสองอันเนี้ยนะไอตัวที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือสีน้ำเงินเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแดง นะถ้าทดสอบเบสก็หยดทั้งสองอันเนี้ย ไอตัวที่เปลี่ยนก็คือตัวแดงเป็นน้ำเงินน้ำเงินไม่เปลี่ยนแบบนี้เขาบอกทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสน้ำเงิน นะก็ดูสารเราน้ำเนี่ยเป็นกลางใช่ปะ น้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นอะไร กรด น้ำเกลือเป็น กลางเพราะนั้นเนี่ยถ้าทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสน้ำเงินเนี่ยไอ้กรดตัวนี้จะเปลี่ยนจริงป่ะเราก็รู้แล้วอันนี้น้ำส้มสายชู แล้วนำของเหลวที่ไม่เปลี่ยนสีไปเผาในจานหลุมโลหะ นะครับจริงเพราะว่าอะไรอันนี้ถูกเลยเพราะว่าพอเผาปุ๊บเนี่ย ไอ้น้ำจะระเหยไปหมดอันนึงส่วนอีกอันนึงจะเหลือเกลือตกตะกอนอยู่ไง เออตรงเนี้ยก็ตอบกอไก่อย่างเงี้ย อืม ต่อมาดูข้อคอควายซิทำไมเราไม่ตอบนะครับบอกทดสอบด้วยกับลิตมัสก็โอเคอะนะและนำของเหลวที่ไม่เปลี่ยนสีเนี่ยไปอุ่นแค่ไปอุ่นเนี่ยมันจะบอกอะไรไม่ได้ครับเราต้องไปเผาในจานหลุมโลหะเราถึงจะพบว่ามันเป็นน้ำเกลือเพราะว่าตรงเกลือตัวเนี้ยมันจะไม่ระเหยขึ้นไปไงมันก็จะติดอยู่ที่จานหลุมโลหะแบบเนี้ยเออดังนั้นแล้วเนี่ยข้อห้าสิบสี่ก็ไม่ยากอีกแล้วนะครับตอบข้อกอไก่นั่นเองครับห้าสี่ตอบกอไก่นะครับ ห้านะครับโจทย์บอกว่า ใส่กรดไฮโดรคลอริกลงในของแข็งสีขาวเกิดฟองแก๊สไม่มีสีทำอย่างไรจะทราบว่าของแข็งนั้นเป็นเกลือคาร์บอเนตกอไก่ผ่านแก๊สนั้นลงในน้ำแอมโมเนียจะเกิดควันขาว ขอไข่ จุดไฟ จะช่วยให้ไฟติดนะครับคอควายผ่านแก๊สลงในน้ำงองูผ่านแก๊สลงในน้ำปูนใส นะครับทีนี้เราต้องดูก่อนว่า เราผ่านกรดไฮโดรคลอริกลงไปตัวเนี้ย ลงในของแข็งสีขาวเราก็ไม่รู้อะไรนะแล้วเกิดฟองแก๊สรู้ได้ยังไงว่าเป็นเกลือคาร์บอเนตทีนี้จากคุณสมบัติของกรดนะครับถ้ากรดทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นเกลือคาร์บอเนต อืมถ้ากรดบวกกับสารที่เป็นเกลือคาร์บอเนตตอนนี้เนี่ยนะครับ จะได้ออกมาเป็นแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ อ่า ดังนั้นแล้วดังนั้นแล้วนะ ทดสอบยังไงดีการทดสอบแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์วิธีทดสอบก็คือ เอาไป ผ่าน น้ำปูนใส จะทำให้นะ อืมทำให้น้ำปูนใสขุ่นนั่นเองใช่ไหมครับเออตอนนี้นะ ดังนั้นแล้วถ้าอยากรู้ว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือเปล่าเนี่ย เอาไปผ่านน้ำปูนใสสิถ้าน้ำปูนใสขุ่นเนี่ยเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แน่นอนนะครับตรงนี้เออทีนี้ดูเลยข้อไหนเอาผ่านแก๊สนั้นผ่านแก๊สลงในน้ำปูนใสนี่ไง ก็ตอบข้ององูเลยนะครับส่วนอันนี้ก็คือรู้แล้วก็ตอบได้เลยนะครับทีนี้ถ้าดูช้อยก็บอกว่าผ่านแก๊สนั้นลงในน้ำแอมโมเนียจะเกิดควันขาวอันนี้ผิด จุดไฟจะช่วยไฟติดการจุดไฟและช่วยไฟติดตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ ทดสอบ ทดสอบ ออกซิเจนนะครับ